นี่จ้าแฟนครับทุกคนมื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า
สวัสดีครับ
เออมื้อนี้เขาโคกเขาปลาเด้อจ้ารุ่นเอ้ยสิได้หมานบ่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยาย มาก็รถตาเพ่งอยู่เด้อจ้าเด้อหมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เลยจ้าให้กำลังใจยายเด้อจ้าดอกแรกแหกหมานเด้อจ้า
จุ่มนึงด้วยพี่น้อง
ดอกงามๆเด้อจ้านี่
สวยๆเลย
ดอกแรกแหกหมาน ยัง
ยางมาใกล้เติบ
บอกจะใกล้เติบอยู่ มันก็สิห่างแล้วเนาะเท่าเนาะ
นะฮะจ้า
อืม เก็บอยู่ เห็ดไข่เขียวด้วยจ้า ดอกหนึ่งด้วยจ้าตาท้องอื่นตาท้องเห็นอีกละ ดอกสีสองด้วยจ้า จ้า ดอกเขียวๆ เห็ดไข่เขียวงามเนาะเท่าเนาะเออ
สวยๆงามๆเลยพี่น้อง
ปาดปาดคือดอกงามมาเถอะ
กำลังงามๆเลย
โอ้ย เห็ดอันนี้ด้วยจ้านี่ เห็ด เห็ดขอนด้วยจ้านี่ เห็ดขอนบิน อ่อนๆอยู่ด้วยจ้า
กระดุมนึงด้วยพี่น้อง
กระดุมหน่อย ลืมลืมมั้
แม่
มันห่างเนาะ อุ้ยดอกหนึ่ง
โอ
มันแต้กระแหงเลยเนาะเถาเก็บเก็บ
เกือบดันขึ้นมาได้แล้วพี่น้อง
เออไม่มึง
แตกเลย
อืม
ถือไว้ใหม่โอ้เนี่ยถือเครือ
แตกกระแข็งอยู่เนาะ
งามๆเลย
งามเลยเด้อพี่น้อง เห็ดไข่เขียวเด้อจ้าเด้อมาเก็บในยายเด้อ
โอ้ยขาอีกดอก
ไอ้ <laughs> งามงามเนาะ เอ้ยจ้าดอกหนึ่งเจ้าเคี้ยออกเคี้ยออกเห็ดไข่เขียว เออถือพี่อุ้ยอุ้ย ถืออันนี้ถือกล้องเห็นบ่พี่น้อง มันบานมันอะไรเนาะเห็นได้ก็ลิ่มไปเด้อพี่น้องมาเด้อมาหลุนมาเก็บได้เลยจ้า งามงามแตกระแหงเลยเนาะเถาเนาะ อีดอกงามงาม จ้าเห็ดไข่เขียวเด้อ อุ้ย แห้งแล้งเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดน้ำหมอกก็ได้ก็ค่อยเลี่ยมเดี๋ยวพ่อปนเก้าแหละมือนี่ บ่ได้ก็บ่ซีเรียสดอกเด้อจ้า เดี๋ยวพ่อปนก็เอา เห็นบ่เด้อจ้าดอกหนึ่งอื้อแตกละแหงเห็ดไข่เขียวเด้อจ้า โอ้ย แตกเป็นดาวกระจายเลย เปิดดอกนี่ดิเออ สองดอกงามๆเด้อจ้า ดาวกระจายดอกหนึ่ง
สองดอกเลยพี่น้อง
จ้าเห็ดไข่เขียวเด้อจ้า
สวยๆ
เก็บมาเด้อพี่น้องป้อนมือมาเก็บมาเอาไปปนในยายเด้อมือนี่
อืมแตกเลยพี่น้องต้น
อือ แตกละแหงเลยเนาะเถาอ่ะให้เบิ่งเถาโอ้ยงาม
ดอกนึงด้วยพี่น้อง
เออจ้าไกลๆกันดอกหนึ่ง เก็บเห็ดไข่เขียว เก็บที่ละเท้า
ดอกนึงสวยๆเลยพี่ งาม
งามงาม เออย่างใกล้น้องเสาเนาะ เดี๋ยวสิเขาไข่หน่อย <laughs> มันแห้งมืด มันแห้งแหลงเนาะเสาจะได้ก็เก็บบ่ เล่มไป จูมงามงามเขียวเขียวได้จ้ากำลังจูม ก็มี งามด้วยเนาะเจ้าเนาะ อุ้ย เห็ดไข่เขียวงามแต่ก็แห้ง งามงาม จะได้ก็ค่อยเล่มไปเนาะจ้าเนาะ ได้พ่อปนแล้วเนาะจ้าเนาะนั่น ได้พ่อปนแล้ว มาพอเห็ดขอนบินเด้อจ้าเด้อ อื้อกำลังแต่แกงเด้อจ้า อ่อนๆฮึ นี่หมานหมาน เห็นบ่จ้าเห็นบ่ขอนบิน ยายเก็บเลยโอ้ ตะทองไปทางไหนเด้อนี่ อือ อือ อือหยังตะทอง คูบหยังงอตะทองยางมาพอพอดี
กระต่าย
คูบกระตา
แลนหัน
อุ้ย ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดขอนบิน มาเขาฮึเอาเอาเนี่ย ตกลง นั่นดินั่นดิพูนพูนพูน
กิ่งไปทางไหนก็รอเลย
เออ เอออีกแล้วขอนบินพี่น้องค่อยเล่มไปเสร็จแล้วไปแกง
ลาบ
แซ่บดี มันอ่อนมันอ่อนดีบ่หลาบแล้วสิแกงเลยว่ามือแรง
เฮ้ย
เออแกงเซลกระป่า คอหน่อยสิหามาอือหมานหมาน
แซ่บดี
แซ่บดีเออ มึงเลยเด้อจ้าเห็ดไข่เขียว งามงาม หนึ่ง
ดอกหนึงเด้อพี่น้อง
อู้หูแตกระแหงนะเถาเนาะ
สวยๆงามๆ
สวยๆ ดอกนี้ว่าเต็มไม่หยางเห็ดไข่เขียว เหี่ยวไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ ดอกเดียว ฮะ บ่ยางใกล้เติบอยู่ ตัวค่อยเท่าไหไห ไหอยู่หม้องใดล่ะ ไหจุ่ม <laughs> พอบ่เจ้าพอไว้อยู่หม้องใด
เอ้ยเหยียบเอ้ยเหยียบ
ไห
เอ้ย
อุ้ย พี่น้องมีหน่อยเด้อจ้า อุ้ยหน่อยหนึ่ง กำลังจุ่ม
ดอกหนึงเด้อพี่น้อง
ดอกหนึ่งเด้อพี่น้องงามๆเนาะสาวเนาะ
ดอกนี่สวยๆเลย
เออแตกระแหงเลยพี่น้อง ดอกหนึ่งเด้อจ้าเห็ดไข่เขียวเด้อจ้า ดอกงามๆ หมานหมาน ปาดเถาปาดปาดปาด
เห็ดขอนดินเด้อพี่น้อง
เห็ดขอนบินเห็ดอีหยังล่ะเท้าเห็ดขอนหยัง
ขอน บิน
ขอนดอกเนาะขอนขยอมด้วยจ้าขอนขยอมด้วยจ้ากำลังอ่อนๆด้วยจ้า
ต้นดอกขะย่อมพี่น้อง
เอ้ย เก็บเถาเก็บ
แจ๋วเลยพี่น้อง
เอ้ยยายอาจ <laughs> ให้ตาเพ่ง <laughs> ยายเพ่งไปทางไหนเอินหาไปหยังอะ ฮะ เห็ดขอนบินอีกแล้วเด้อจ้าเออกำลังอ่อนๆอีกล่ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เออ เห็นบ่ เออ เออมื้อนี้มันได้เห็ดขอนบินเด้อจ้าเด้อ เออ เออ หมานชูเห็ดเลย พี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่เอองามงามงาม พออีกแล้วเด้อจ้าเด้อ พออีกแล้วงามๆเด้อจ้า เฮ้งามดีเนาะ กำลังอ่อนๆเด้อจ้าเด้อกำลังอ่อนๆ หือขอนนี่พออีกแล้วหมานหมาน มาเด้อตาทอง อือ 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 มาเด้อมาเก็บเด้อเจ้า มาหรือยังอาพอเลยวะเก็บตาทองเก็บ ขอเก็บไปแน่แหละแหละ เอ้า ขอเก็บมือเดียว
เออแนมก่อน
เออเออเนี่ยมาอีกนะอือเห็นบ่
แนมหาทั้งต้นทั้งหยังมันพุ่นละเนาะ
เห็นบ่
เออ
อือ
นี่ สุดเลย
งามมีเนาะเจ้ากำลังอ่อนๆอือ อือ พี่น้องอือ มันนี่มานมาน
มันแต่ ขอน
เห็ดขอน
บิน
เออ
เบิ่งพี่น้อง
เออเห็ดขอนเอองาม
งามงามงาม
เท่าพุ่นดอกหนึง
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องย่างมาทักทีก่อน
เอ้เมาล่ะเซ่ละติ
เมาขา
เมาหยังเมาน้ำเอ
เออ
อ งามเนาะเฒ่าเนาะเอา เออเก็บงามงามไปหาต่อเอา ลุยเลยให้เบิ้งกับตาเฒ่า ให้เบิ้ง โอ้ปาดได้แต่เห็ดขอนบินเออแกงแรงแสบปันหยัง อู้เห็ดไข่เขียวแหม ย่างจนเอแหล่เลยพี่น้อง อุ้ย เบิ่งสิล่ะ ละแหงเลย
ยังละแหง
เออเห็ดโพดว่าเนี่ยเบิ่งหน่อยๆเนี่ยเบิ่งของข่อยได้มา
ของยายเลือดได้มามีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้องสวยๆ ถือแต่ขามาก่อนหล่อนมาเมื่อวาน
เออ แต่ท้องเก็บมาไว้ ดอกหนึ่งที่เถาโอ้ ดอกหนึ่ง
ตัวนี้เห็ดไข่ขาวด้วยพี่น้อง
เออ เออเห็ดไส้ขาวแต่ท้องเก็บมาไว้ดอกหนึ่งต้นนี้พ่อ สองออก
ตัวนี้ก็อีกดอกหนึ่งด้วยพี่น้อง
ไม่ใช่
หลังเขียวหลังเขียวหน่อยๆ
ป่าดอกแน่ <laughs> นี่เด้อจ้าดอกหนึ่งเด้อจ้า
ตัวนี้ก็หลังเขียวหน่อยๆ
<laughs> โอ้ยหมานหมานแล้วหมานแล้ว
ตัวพี่ก็หลังเขียวหน่อยๆ
อืมไปอือเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่จ้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังเขียวหน่อยๆด้วยพี่น้อง
เพิ่งไกลๆก่อน เออ หมานหมานแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ่อปนอยู่ พ่อกินพ่ออยากกินเนาะจ้าเนาะ
คลุก
นี่คุกคุกแล้ว เออ นี่นี่นี่ ตัวนี้ก็ยายแล้วก็ได้คู่หนึ่งนี่ยายเก็บออกนี่
ยายถือเอา
เออตัวนี้ <laughs> จุ่มหนึ่งเด้อพี่น้องเห็ดไข่เขียว งามงาม งามแตกระแหงเลย ไปจุดไปจุดเลยเออมานมาน ตะทองไปไก่สั่ง อุ้ยย่างบอกย่างโดนโดนพวกมาพอดอกหนึ่งเด้อจ้าเดิน เห็ดไข่เขียว ดอกแตกระแหงเลย สองกิโล อุ้ยพออีกแล้วเด้อจ้า
พออีกแล้วพี่น้องขอนบิน
ขอนบิน
บินมาสูงสู
เห็ด ขอน
ง
เด้อจ้าเด้อพออีกแล้ว เก็บเสาเก็บอุ้ยงาม เอ้ยขันสิพอก็บ่ยาก
อื้อดื้อ
เออ กำลังนอน เด้อพี่น้องเด้อ กินได้เห็ดตัวนี้
ขอขาย่าง
เขาอื่นเห็ดอีหยังอยู่ เขาอื่นขอนหยังเขา
ขอนอม
<laughs> บอกเปลือกขยอมเคี่ยวได้เด้อจ้า
ขอนไข่น้อม
เคี่ยวได้เปลือกขยอม เอาเก็บเสาเก็บอือ เออ
ให้มันออกมามันบ่ทนติดตุดออก
<laughs> มีดปาด
นะ มีดก็คม
อุ้ยหมดหมด
มีดก็คมคมเลยพี่น้อง
หมดครบซะเออเออ
นั่นดอกนึงก็เอามาแล้วพี่
อืม เอาหน่อยเถอะ เอา อุ้ยเก็บเร็วๆเนี่ยหมดครบข่อย เขาไปครบแล้วเขาไป <laughs> โอ้ยเขา ไม่ขาผา อืม
ก่อนนะครับไปตัด
อืม หมานหมาน เออ เออเขาที่เป็นของเฮาจะได้ก็เป็นของเฮาอยู่วัดยำคำเลยนะเถอะ
กินอยู่
มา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 เก็บมาในใจไปลาบเด้อมาแบ่งเอาในใจไปลาบเด้อจ้าเด้อ
พ่อละพี่น้อง
นั่นดินั่นดิ
ตัวนี้วันนี้
นั่นเอาเลยเอาให้หมด
ให้หมดเนาะ
เออ
หน่อยๆแน่ๆแบบที่อ่าน
นั่น <laughs> เอาไว้ก็เหี่ยวถิ่มคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แตกละเฮียงนะเถาเนาะ
ปวกก็
มันมัน
ยังก็กินแน่ล่ะพี่น้องเอ้ยหมดจนแม่งเจาะลงเลยเนาะคุณ
ไม่ยังกินละเถา ให้เบิ่ง เออ
หมดพี่น้อง เห็ดไข่ขาวคือเห็ดไข่เขียว
อืม หอมดี ก็มันเฮ็ดย่ามแรง
ก็ต้องสีแหละเนาะ
เออ เคยมีบ่พี่น้องจนว่าสิได้ อันนี้อีกล่ะ สิได้ว่านเขาอีกล่ะ
เอ้ย
จนสิฮอดปีใหม่ล่ะนี่เฮ็ดยังออกอยู่พี่น้อง หายเท้า
เอ้ย
เออ หาย หายเจ้าหาย
เย้
เออเออตาทองพออีกแล้ว
สวย สวยๆเลยพี่น้อง
สวยๆเด้อจ้าเด้อเห็นบ่จ้าอุ้ยแดดส่อง
พ่อ พ่อสวยๆคือคนหานี่แหละพี่น้อง
อือ <laughs> แดดส่อง
คนหาก็งามงาม
แดดร้อนทำให้ฉันกุ้มใจ จะลงเรือไปอยู่ที่กลางทะเล เรือลำน้อยต้องลอยอยู่กลางทะเลสาวน้อยนอนเปพี่จะเป็นคนกวย
อืม
อยู่อันนี้ เฮ้ย เจ้าก็น่าสิลองต่อคนนี้ก็บ่ได้ เด้อจ้างานหนึ่งอีกจ้า
สามดอก
จะได้กันเล่มไม่ใช่เลยเว้ย อุ้ยยามก็ยางใกล้ๆพี่น้องเอ้ย
เก็บแต่ขอนดินเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้
เฮ็ดโพ่นก็ได้พ่อปนก็เถอะสาวเอ้ย
ปนกินบ่หมดดอกเห็ดโพนมันหลายโพด
เออ
แต่ว่าปนว่าบ่พายางไปทางอื่นจักที
<laughs> จะจิไปหาทางไหนเนาะ งานสมองเก่าๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เป็นไปเบิดมากันละลอดอุ่มเก่าๆ
<laughs> จะได้เท้าหมานบ่
ลบมากันลอดอุ่มเก่าๆนี่เลย
<laughs>
นึกว่าจะไป
โอ้ยตาเพ่ง หาย
นึกว่าจะไปใกล้เลย แต่เลยนอกก้าหอดเก่าๆ
อือ หัวเดี๋ยวด้วยจ้าเด้อ ดอกงามๆ
อุ้ย ย่างแต่เจ็ดกิโลมาจากหุ่นเด้อพี่น้องเด้อมาพออีกแล้วสองดอก
<laughs>
แต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่ไว้คือดอกไม้ได้พี่น้อง
ดอกงามเนาะ
งามสวยๆเลย
เห็นบ่จ้าดอกหนึ่งจ้า เห็นบ่นี่จ้าดอกหนึ่ง โอ้ย
ดอกนี้แนมเห็นบ่พี่น้อง
จำดาว ดาวกระจายเลยไห้
ตัวนี้ดาวไก่น้อย
ดาวไกลหน่อย <laughs> มานมาน
ไข่เขียวเด้อพี่น้อง
นี่จ้า
โกหกก็ให้ดู เขาใหญ่ลักทายเลยเด้อพี่น้อง
พี่น้องดอกหนึ่งเห็นบ่จ้าจุ่มงามงามงามด้วยจ้านี่เอ้ยตาทองก่ายไปตาตาทองตื่น <laughs> นี่เออดอกงามด้วยพี่น้อง
คือลูกระเบิดพี่น้อง
<laughs> งามงามงามเนาะจุ่มหนึ่งเด้อจ้าเห็นบ่นี่เห็ดไข่เขียวฮือเสียงลันปัวเลยฮือขาใหญ่ๆด้วยพี่น้องนี่ขาใหญ่ๆขาอ้วนๆโอ้ยแตกปุเลยหอดเฮือนละเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็ดไข่เขียวกับเห็ดกระด้างเด้อจ้าหันเบิ่งเขาหันเบิ่ง
หันจังไหนหันหมุนอ่าหมุ
เออหันเบิ่งอู้ยงามเด้อจ้าเอ
นหมุนหมุนละเด้อพี่น้อง
้ยเห็ดกระด้างก็งามเด้อจ้าเด้องามดีเนาะจ้าเนาะ
หมุนดีว่าพี่น้องหมุนในเบิ่งหมุน
<laughs> คันชอบคลิปยายไปหาเห็ดเด้อจ้าเด้อก็อย่าลืมให้กำลังใจให้กำลังใจยายเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นำเด้อจ้าเด้อถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าที่ให้
สวัสดีครับ
ยายโดยดีเสมอมาสวัสดีจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
กดติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง